ยืนตรงนี้ตั้งนานแล้วมึงมายืนข้างกูทำไม
ไม่ครับ ไม่ครับ
โอ้โหทำไมมันมาเยอะกันอีกแล้ววะ
เอางี้ถ้ายังอยากขึ้นไหม
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 คนไอ้เหี้ยมา16เรามีเท่าไหร่วะไหนมาลองนับดิ ไหนกลุ่ม5ดิ ไม่เกี่ยวกับ4ตัวนะ
สี่คนเดี๋ยวพี่
ปีจัดเลยอ่ะ
เรียกเตี๋ยเลย
คันหนึ่ง
ได้อยู่พี่
โอ้โห
ไม่สู้ได้แต่มันก็
ผมว่าได้นะพี่
สูสีอะ
3มีหมออีก4พี่ได้อยู่อ่ะอยู่
ไหวพี่มีสนับด้วยมีสนับหลายคนด้วย
ในไอ้ดอมมีพวกไอ้ตันก็ไปซ้อมไอ้เหี้ย
รับซ้อมหมดแล้ว
ผมปิดไว้แชทเล่นเลยนะ
ภาวะเหรอ
ไม่มันถ้ามึงไม่อยากให้แก๊งซวยมึงก็ รู้เรื่องอ่ะต้องโตรู้เรื่องอ่ะเล่นก็คือเล่นอ่ะ
ใช่ต้องโตได้แล้วเว้ย
ฮัลโหล
เฟรมแล้ว
ไม่รู้บ้านไม่มีเงินแต่บ้าน
ลองเขาแอบเข้าไปงัดนะ
อ้าวตอนเวลาไปเสพเป็นเวลานี้เหรอน้องเวลาธนาคารอ่ะ
ผมไม่รู้
กูปิดไว้แชทเหมือนกันนะกูไม่เปิดหรอก
เฮ้ยมึง มา
พี่ผมปิดไว้แชทนะ
โฟกัส
เฟรมอย่าพูดไปเรื่อยเร็วๆเล่นก็เล่นดีๆนั่นแหละ
เล่นกับเขา
เล่นข้างนอกหรือข้างในพี่
ไม่เล่นตรงข้างหน้าก็ได้เล่นกับเขาข้างหน้าก็ได้เนี่ย เอ้ยกูไปยิงก่อนไอ้เหี้ยโทษ เว้ยเอ้ยภูมิโทษน้องโทษน้อง
เล่นก่อนเวลาได้พี่มันอยู่ที่เราพร้อมหรือเปล่า
พี่ต๊อดผมลองซ้ำนะพี่ต๊อด
เออว่ะมันเล่นก่อนได้นี่ว่ะ ลืมไอ้เหี้ย
เล่นด้วยกันเล่น
ไม่มันเล่นก่อนได้ลืมไป
สามตัวสามคนหนึ่ง
ตีเยอะมากตีเยอะ
เบลยิงได้เบลยิงได้
ตายสวย
เบลเฮ้ยใครได้ยิงกูหน่อยดิ
เฮ้ยกูโดนซ้ำไปกูตาย ไม่ลืมไปมันเล่นก่อนได้ครับธนาคารนะ มันไม่ใช่ร้าน
ชุบพี่ตอนแล้วชุบพี่ตอนแล้วชุบพี่ตอนแล้วต่อยตัดไปต่อยตัดไปต่อยตัดไป
ตัดอยู่พี่ตัดอยู่ตัดอยู่ว่าผมล้มนะผมล้มนะ
ยิงได้ปะใครยิงได้ปะ
เอาเพื่อนมาชุบอีกเอดีชุบเพื่อนอีกชุบ
โคบหน่อยนะโคบผมหน่อยนะ
กูล้มนะกูล้มนะกูล้มนะ
เฮ้ยพี่เปาโทษ
ช่วยเพื่อนหน่อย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 
ตาย
ตาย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 
ไอเบียวปืนสีแล้วด้วย
ต่อยพี่หยิน
ฟรีอะไร
เฮ้ยชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดี
ให้เขาชุบเลยพี่ต๊อดสวย
เอาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน
ขอโทษครับโทษครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยว
น้อง พี่มึงจะตีกันเล่นทำไมอ่ะ
หน้าหลังหน้าหลังออกไปตัวนึงเราช่วยไหมเห็นไหมชุบด้วยเห็นไหมนะ
ข้างในข้างในชุบปี
ข้างในข้างในชุบเขาชุบชุบชุบ
ไปแบ่งกันแบ่งกัน
ข้างใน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 
ไปข้างในไปข้างในหน่อยใครยืนเมื่อวะน่ะโอ้พระเจ้าเฮ้ย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเล่นกันอ่ะยืนทำอะไรน่ะฮัลโหลโอ้ใครวะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลเพื่อนเล่นกันเรายืนทำอะไรอ่ะ
โอเคพี่ละ
เอ้ยไปอย่าเพิ่งไอ้ที่เหลือให้คนไปงัดพอเอาอุ้มเขามาอุ้มมา
หน่อยพี่
ใครวะยืนเหม่อไอ้เหี้ยมาไว้เนี่ยมหาลัยมันเล่นก่อนได้ไอเนี่ยถ้าความพร้อมอ่ะมันพร้อมมาแล้วมันเล่นเข้ามามันเล่นกันก่อนได้เลยกูลืมไปธนาคารนี้มันเล่นกันก่อนได้มันไม่จำเป็นต้องรอเวลาหมดเพราะตอนนั้นมันมีตอนนั้นธนาคารอีก2 นาทีพวกกูก็เข้าไปแคมป์ก่อนบางคนเข้ามาเล่นก่อนเกือบสวยถ้าเป็นอย่างอื่นนะกูโดนล่อยโดนล่อยอยู่แล้วโดนเนี่ยถ้าเป็นไอ้ร้านอะยิงก่อนได้หรอพี่ตอดมานี่สิไอ้เฟรมยืนเหม่อทำไมไม่เมื่อกี้มันแคสหรือมันอะไรอ่ะทำไมมันนี่โอ้โหมึงดูดิรวยไม่รวยเอดีชุบเอาอ่ะเหลือจัดอ่ะเอดีอ่ะ
ผมยังหลอนเลยผมได้ยินอ้าวตกใจ
เฮ้ยอย่าพูดตายนะอย่าพูดตายนะ
ไม่พี่ผมได้ยินเขาพูดแล้วผมคิดว่าเพื่อนเราตอนแรก
ไอ้เหี้ยกูก็งงตอนแรกกูลืมไปกิจกรรมนี้มันมาเล่นก่อนได้ใช่ป่ะ
ใช่เล่นก่อนได้
เออลืมถ้าเป็นไอ้เหี้ยกูกลัวเป็นไอ้นั่นอะอะไรวะงัดร้านอะงัดร้านอะสวยอีก
ไอ้วัดอันนี้รถกู
ลืมดูเวลา
ไปใครได้มั่งเนี่ยไปพี่ได้ไหม
มีใครรถว่างไหมครับพี่
เอ้ยใครไม่แป๊บนึงดิใครตะโกนตายดังๆนะ
ไอ้โจลินพี่
ไม่รู้ใคร
ผู้หญิงคนนึงมีโจลินคนนึง
ผมมาสองคนนะพี่
แมวมาขึ้นมาคันนี้มา
ขึ้นมา
ไปกับพี่แป๊ะดิ
กูมาไอ้เฟรมมันเหม่อหรือมัน cast วะ
ไหนครับผมเหรอพี่
เออนะไหนมึงบอกว่า cast
ไม่ครับไม่ได้เหม่อไม่ได้ cast ครับ
น่า
ไปตายห่าวะน่ะตายไหมน่ะตาย
เจอหกที่แฟมคืออะไร
อันนี้กิจกรรมเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับทำไมหรอ ไปแล้วเหรอ
คุณต๊อดมานี่หน่อยได้ไหม
ได้
นี่
เปลี่ยนชุดมา
เจเล่บอกให้คุณต๊อดไปดูแชทนอกโลกหน่อยค่ะ
เจเล่ เจเล่ไหนครับ
แอด
อ๋อ เจเล่คุยเรื่องบอกว่าลง stream พี่ผม น้องๆเราประชุมไงแอดมินเราประชุมโอเคครับ แล้วคนบีเฟซเขาได้ไง
พูด เดี๋ยวค่อยบอกก็ได้ค่ะคุณ
<coughs> มีรับลงคมในนะ
ไม่ค่ะไม่ใช่เขามาบอก เขาบินอะ
อะไรนะ
เขาเป็นผีมาบอก
อ๋อ ขึ้นมา
เอาง่าย
ไอ้สี่คนไปเบลล่างไปเบลล่างหน่อยสี่คนเรา
แต่พูดอะไรเมื่อกี้
เต็มขึ้นมานะเดี๋ยวเต็มขึ้นมานะ
ยินไปเบลล่างหน่อยยิน
ครับ
เรียกกล้องขึ้นมาดิ
ปะ
เดี๋ยวดันของให้น้องก่อนมีดกัน
ได้ค่ะ
อ๋อผมดูไอ้ภูมิแล้วไอ้ภูมิมันบอกว่ามันไม่ได้เปิดมันเล่นปกติเลยขอโทษครับ ไอ้ภูมิบอกมันเล่นปกติแต่ไอ้ภูมิเนี่ย ผมเห็นมันชอบอยู่กับไอ้มอนไง มันจะมีพวก CMD พวกอะไรแต่ มันบอกว่ามันไม่โกหกผมเลยมันบอกมันไม่ได้เปิดอะไรเลยมันเล่นปกติ ก็10 นาทีมันได้รอบหนึ่งครับลองเติมดูยังอ่ะ ผมซื้อบัตร10,000มา100,000อ่ะ
ยังเลยค่ะยังไม่ได้เติม
เติมไป100,000ได้ของดีเต็มเลย คนอันละ10,000นะ
ดีค่ะ